สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพอกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่านี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดเนาะในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดที่จะถึงนี่ละเอองวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี่เซียนส่องมีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เป็นแนวทางนะคะ เลขจากนายนะคะ เลขนายให้มาสามตัวหางเดียวสามตัวเม็ดเดียวสามตัวเด็ดเด็ดเม็ดเดียวแค่นแค่นว่าสันเออยังสิโพสิโพแถะว่าสันเพิ่นให้เลขสามตัวมาหางเดียวฮะละเออเป็นเลขนายให้มานะคะ ได้รับตัวเลขจากเจ้าของแนวทางนะคะ เจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลข คู่มหารวยหนนะคุณพ่อคุณแม่จำได้บ่เป็นแนวทางที่เพิ่นเอามาแบ่งปันเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคนะคะ เลขของคู่มหารวยนี่ก็พาเฮาโชคเฮามาหลายนะคะ นายไหมานะคะ จะมีเลขวิ่งของเอ่อเลขคู่มหารวยที่เพิ่นเอามาจับคู่ให้หนนะบอกบนเป็นบนบอกล่างเป็นล่างแล้วนะคะ บาทที่นี่โค้งสุดท้ายแบบนี้ใกล้มือเลขออกแบบนี้นะคะ เพิ่นจะได้ เลขที่ดีที่เด็ดนะคะ เป็นเลขสามโตมาหางเดียว เอามาฝากมาตอนเฮานะคะ เดี๋ยวจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะคุณพ่อคุณแม่เขามาแล้วนะคะเส้นซองกาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจก่อนเนาะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะสำหรับผู้ใดเขามาเบิงใหม่ยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากนะคะ ในทุกๆวันเนาะมื้อนี้นะคะ ลงคลิปเลขเล่าเพิ่งเซตไปนะคะสองคลิปนะคะก็ฝากนำแน่ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ มีเล่าพัฒนานะคะ มือใดมีเล่าทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนส่องลงไปแล้ว คลิปแรกก็คือ เป็นบทสัมภาษณ์เนาะเล่าบวกน้อยของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เป็นเสียงสัมภาษณ์และก็คลิปถัดมาก็คือ คลิปร่วมนะคะซีสำนักค่ะกะผู้ใดชื่นชอบในส่วนลาวพัฒนาเนาะก็ฝากเข้าไปฟังเข้าไปพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะคะ บาทที่หนีมือนี้วันที่สิบแล้วคุณพ่อคุณแม่ชะล่าใจบ่ได้เลยนะคะเหลืออีกแค่ห้าหกมือเท่านั้นจะฮอดอีกแล้วรัฐบาลไทยเฮาหั่นน่ะว่าแม่นเลขของตัวออกไปเมื่อวานนี่บ่แม่นตัวนี้โอ้ยเผลอแป๊บเดียวนะคะห่วมสิออกห่วมสิได้ลุ้นห่วมสิได้ใจเต้นหนักอีกแล้วสันดีเอออ่ะฝากมาตามแนวทางกันเฮาในระหว่างนี้กะอย่าพลาดแม้แต่คลิปเดียวเด้อจ้าเซียนส่องลงคลิปยังไปกับฝ่าวเขามาเบิงแน่นะคะ ก่อนที่เฮาสิไปเบิงนะคะ ที่ดีที่เด็ดของเอ่อเลขนายให้มาเนาะกะขอทวนก่อนแน่ว่าสำหรับแนวทางเลขคู่มหารวยนะคะ เพิ่นได้ให้แนวทางมาแล้วรอบนึงค่ะ คุณพ่อคุณแม่เซียนส่องลงคลิปให้แล้วรอบนึงนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เอ่อจะเห็นหมดทุกคนแล้วหรือยังนะคะยังไงก็ขอทวนหน่อยแล้วกันว่า งวดนี้นะคะปล่อยชุดแรกออกมาเพิ่นให้โตใดนะคะที่สิ่งที่น่าจับตามองของเลขคู่มหารวยก็คือเลขวิ่งเนอะ โตเด่นโตวิ่งนะคะที่ฟันมาเม็ดเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่เป็นเลขที่เจ้าของตัวเลขเพิ่นได้มาอีกเทื่อนึงเป็นเลขที่ได้มาจากนายว่าซั่นแล้วตั้งแต่ได้เลขวิ่งมาจากนายนี่คุณพ่อคุณแม่บอกบนมาบนอีหลีบอกล่างมาล่างอีหลีนะคะเริ่มงวดแรกที่ได้แนวทางเลขวิ่งจากนายไหมาเนาะ เอ่องวดนั้นถ้าเส้นซองจำบ่ผิดเพิ่นฟันบนไปที่เก้าฟันล่างไปที่ห้าอย่างประมาณนี้ล่ะ บนมีเก้าอีหลีล่างมีห้าอีหลีนะคะแล้วก็งวดถัดมาบาดที่นี่เออ เข้าเลขล่างนะคะงวดถัดมานะคะเอ่อ เข้าล่างสองสามเนาะเอองวดนั้นมาเข้าล่างบาทที่นี่บาทที่นี่งวดล่าสุดนะคะเข้าบนคุณพ่อคุณแม่เพิ่นฟันว่ารัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะ บนนะคะเลขบนจังใดก็ต้องมีศูนย์ว่าซั่นมีอีหลีมาสองตัวพูนะศูนย์ศูนย์ว่าซั่นถ้าแม่นออกศูนย์เจ็ดก็สิถือเลขจับคู่อยู่แต่ว่ามันบังเอิญเนาะ เลขมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ว่าซั่นถ้าออกศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ใครอยู่โอ้แฮงบอกแฮงศูนย์นี่ <laughs> อ่ะมาทวนกันก่อนนะคะสำหรับงวดเอ่อที่เพิ่นปล่อยมาล่าสุดนะคะคลิปแรกนะคะก็คือตัวนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้แคปหน้าจอกันก่อนเนาะ ทวนซื่อๆนะคะที่จริงเส้นซองนำเสนอไปแล้วรอบนึงแล้วนะคะสำหรับกระดาษแผ่นนี้นะคะแต่เอามายกโชว์ในคลิปนี้เพื่อนะคะบางท่านอาจจะไม่เห็นคลิปแรกนะคะและก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะ เด่นบนไปที่แปดนะคะนายไหมาบอกว่ารัฐบาลให้บนมีแปดเด้อว่าสั่นบาที่นี้เจ้าของเลขคู่มหารวยเพิ่นก็เลยมาจับให้นะคะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนะคะบาที่นี้เลขล่างนะคะเลขวิ่งนายนะคะได้มากก็คือเลขเก้า ฟันล่างไปที่เก้านะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นก็เลยมาจับคู่ให้เป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหกค่ะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือชุดแรกนะคะตัวเลขชุดแรกที่ปล่อยออกมาเนาะ คลิปนี้วันนี้นะคะจะมีตัวเน้นให้สำหรับเลขชุดนี้นะคะเพิ่นเน้นบนมาสองหางแล้วก็เล่นเน้นล่างมาสองหางและก็มีเลขนายให้มานะคะเป็นสามตัวเม็ดเดียวสามตัวหนึ่งหางมาให้นะคะหนึ่งเลขเท่านั้นนะคะอย่าลืมห้ามพลาดที่เด็ดนี้นะคะตัดเล่นด้วยเพราะว่าเคยเข้าด้วยนะคะสำหรับเลขนายให้มานะคะบ่ได้เข้าสามตัวตรงๆบ่ได้แตกสามตัวแต่ว่าถ้าตัดแล้วก็ได้เลขแค่สามคู่เนาะเคยเข้ามาแล้วสำหรับเลขชุดนี้นะคะลองพิจารณาดูค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่าเดี๋ยวจะต้องขอเขียนก่อนจักหน่อยนะคะ เอ่ออ๋อแล้วก็ขอฝากน้ำแน่นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจรวมเฮ็ดโรงทานนะคะก็ย้ำแน่เพราะว่าวันนี้อาจจะย้ำหลายคลิปหน่อยนะคะเพราะว่ามื้ออื่นหนูจะเฮ็ดโรงทานแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่เผื่อมี เอฟ ซี นะคะสนใจอยากร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมบุญร่วมกุศลนะคะเฮ็ดโรงทานไปพร้อมกับเซียนซองเนาะหนูจะแปะนะคะช่องทางการร่วมบุญในคลิปนี้นะคะอยู่ข้างล่างนี่ละก่อนที่จะโชว์ตัวเลขนะคะให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าผู้ใดร่วมบุญมาแล้วฝากนะคะโทรมานะคะฝากโทรมาบอกเซียนซองตามเบอร์นี้แน่นี่หนูลงทางนี้เด้อบัตรสำหรับเบอร์ติดต่อนะคะให้โทรมาบอกชื่อนามสกุลหน่อยนะคะชื่อผู้ร่วมบุญแน่นะคะหนูจะได้เอาไปบอกไปก้าวปูนะคะสิได้หูว่ามีรายชื่อไผร่วมเฮ็ดบุญแน่สิได้ขอพรให้นะคุณพ่อคุณแม่เนาะประมาณนี้นะคะอันนี้คือช่องทางการร่วมบุญคืออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เอ่อร่วมบุญปุ๊บโทรมาฟังนี่บาทที่นี่เออมันโมเมนต์อันนี้นะต้องโทรมาบอกแน่นะคะถ้าเกิดว่าใครทำมาแล้วก็โทรมาบอกชื่อนามสกุลหน่อยก็แล้วกันนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวร่วมบุญไปด้วยกันเสริมดวงเสริมบุญเสริมวาสนานะคะเฮ็ดบุญก่อนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เฮาก็สิถือเลขตุบบาทที่นี่เออปกติเราเฮ็ดบุญปุ๊บปั๊มนี่เลขเขาเลขถือรถที่คุณพ่อคุณแม่เฮ่ลั่นหลายคนอยู่ดิเอ้ยบ่แม่นว่าสิท่าถือเลขแล้วค่อยเฮ็ดดิบุญนะนะเฮาต้องเฮ็ดก่อนหั่นตัวมันจังสิได้เอ่อเทวดาเพิ่นจึงสิได้เห็นความตั้งใจเฮาส่วนตัวเอออ้าวผู้ใดสนใจกะนี่ละค่ะตามนี้เลยนะคะฝากไว้หน่อยเนาะอายุไสล่ะเลขนายให้มาเนาะนี่อ่าเดี๋ยวขอวงกลมตัวเน้นก่อนจักหน่อยเลขนายให้มาประจำงวดวันที่สิบหกกพหกแปดนะคะสามตัวเม็ดเดียวในงวดนี้นะคะให้มากก็คือคือเป็นตะคือแถวบ้านนี้หกศูนย์แปดวสันคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้เลขสามตัวมาหางหนึ่งก็คือหกศูนย์แปดนะคะกะตัดเลนแน่เนาะก็จะเป็นหกศูนย์ หกแปดนะคะแล้วก็ศูนย์แปดค่ะตัดไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเคยเข้าด้วยนะคะลองเอาไปพิจารณาดูค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขอวงกลมตัวเน้นในเลขคู่มหารวยก่อนโอ้มาตรงกันคุณพ่อคุณแม่มาตรงกันกับที่เจ้าของตัวเลขคู่มหารวยนะคะเพิ่นจับไว้ตาที่แหลกพร้อมนะคะ อ่ะบาทที่นี่ อ่ะให้แคปหน้าจอนะคะเลขนายให้มาก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจิวนกลับไปให้แคปหน้าจอสำหรับเอ่อเลขคู่มหารวยโตเน้นนะคะอีกรอบนึง อ่ะนี่ค่ะ เลขนายให้มาในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดค่ะเพิ่นให้เลขสามโตมาหนึ่งหางก็คือหกศูนย์แปดนะคะบาทที่นี้เลขจับคู่เส้นซองตัดออกมาให้คุณพ่อคุณแม่อ่าเพื่อมี เอฟ ซี ลืมข้าวค่ะนะเออเพราะว่ามันเคยเข้าเป็นเลขสองโตนะคะก็เลยตัดให้น้ำแน่ ตัดออกมาแล้วก็สิได้เป็นเลขหกศูนย์เนาะหกแปดแล้วกับศูนย์แปดนะคะสามคู่สามหางนะคะลองดูค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนคุณพ่อคุณแม่ ฝากคอมเมนต์มาบอกเส้นซองน้ำแนวว่าเป็นตะคือเป็นตะมาบอนะคะมีคู่ใดถืออกถือใจบอเว้าถึงเนาะปีหกแปดนี้ยังบ่ทันได้ออกอยู่นะคะเอ่อเข้ามา เอ่อถึงกลาง เขาเอิ้นว่ายังอ่ะ งวดที่สี่เนาะปีนี้นะคะถือว่าสิบหกกุมภาพันธ์นี่เป็นงวดที่สี่แล้วนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยกะบ่แน่คือกันนะคะอาจจะมาลอยหลังเฮาก็ได้เนาะ เอามาที่นี่นะคะจะให้แคปหน้าจอสำหรับโตเน้น เลขคู่มหารวยนะคะนี่ สำหรับตัวเน้นเพิ่นเน้นบนสองหางนะคะก็คือเน้นไปที่เลขแปดศูนย์กับแปดหกค่ะส่วนข้างล่างนะคะเน้นสองหางคือกันก็คือเน้นหนักไปที่เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าหกค่ะ ลองดูค่ะ เราถึงเลขบนนี้ เป็นตัวเดียวกันกับที่นายไหมาสามตัวหนึ่งหางด้วยนะคะติดแปดเนาะแปดศูนย์แปดหก อืม เป็นแต่คือเป็นแต่มาอยู่ดีคุณบอกคุณแม่อะมาก็ดีคือกันนะคะสิได้โชคได้มานกันทุกคู่ทุกคนเนาะ แคปหน้าจอนะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอ้คุ้มค่านะคะได้เทิงเลขเอ่อนายไหมาเนาะแล้วก็ได้ทวนกันกับสำหรับแนวทางของเลขคู่มหารวยนะคะยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็จับทางให้ถูกหน่อยก็แล้วกันนะคะเบิ่งแนวทางให้เป็นเบิ่งให้ถูกเนาะเพิ่นแม่นอันใดก็ลองไปจับเบิ่งนะคะอย่าไปสนใจแต่โตที่เพิ่นจับคู่ให้หลายจังเช่นแนวทางของเลขคู่มหารวยนี่กะเส้นซองกะย้ำอยู่ตลอดว่าเลขวิ่งนะคะที่เพิ่นฟันบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเนี่ยน่าจับตามองมากๆนะคะเข้ามาหลายต่อหลายงวดตั้งแต่เริ่มให้มากับเข้ามาตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นลองเอาไปพิจารณาดูค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเวลาสมมาพาควรแล้วเซนซองจะขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะยังมีแนวทางของเอ่อสายด่วน สมุทรปราการเนาะหนูเกินไว้นะคะเพิ่นเข้าหาหนึ่งงวดเมื่อกี้นะคะแล้วก็มีแนวทางของ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนะคะกลับมาอีกแล้วค่ะหลังจากที่บ่ได้ปล่อยแนวทางทางช่องบุญนำโชคนะคะเข้าซองงวดติดแล้วคุณพ่อคุณแม่เข้าโตเน้นพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวเซียนส่องจะนำเสนอให้เบิ่งในคลิปถัดไปเนาะคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ